สื่ออิตาลียืนยัน มิลานและยูเว่สนใจดาวเตะแมนยูเข้าสู่เดือนมกราคมครับตลาดหน้าหนาวก็เปิดแล้ว แล้วก็นักเตะแมนยูเนี่ยมีหลายคนที่อาจจะไม่อยู่ในแผนของรูเบนอาโมริมครับแล้วก็มีโอกาสจะย้ายออกจากทีม โดยเฉพาะ 2 ดาวยิงอย่างโจชัวเซิร์กเซครับแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับล่าสุดสื่อในอิตาลีอย่างสกายสปอร์ตอิตาเลียครับรายงานว่า 2 ยักษ์ใหญ่ในเซเรียอาอย่างเอซีมิลานแล้วก็ยูเวนตุสเนี่ยสนใจ 2 ดาวเตะคนนี้ครับสื่อชื่อดังของอิตาลีครับรายงานว่ามิลานเนี่ยจะยื่นข้อเสนอนะครับให้กับแมนยูครับในการยืมตัวมาคัสแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ให้แมนยูเนี่ยช่วยจ่ายค่าเหนื่อยเป็นสัดส่วนประมาณ 60%แล้วอีก 40% เนี่ยมิลานจะจ่ายให้ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะฮะแรดฟอร์ดเนี่ยไม่อยู่ในแผนของรูเบนอาโมริมครับมีข่าวว่าต้องการออกจากทีมด้วย แต่อุปสรรคหลักๆ ที่ทำให้แรดฟอร์ดเนี่ยย้ายตัวลำบากก็คือค่าเหนื่อยของเขาครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือโจชัวเซิร์กเซ่ครับซึ่งณตอนนี้ยูเว่ก็สนใจว่าจะยืมตัวครับแต่ว่าในรายของเซิร์กเซ่เนี่ยนะครับยูเว่จะยืมตัวแต่แมนยูบอกว่าเงื่อนไขก็คือยืมได้ แต่ต้องมีการซื้อขาดในซัมเมอร์ทันที ก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์กเซ่แม้ว่าจะเป็นตัวสำรองบ้าง แต่ก็ได้ลงเล่นแทบจะทุกเกมเลยเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองสลับกันไปครับแล้วก็มีรายงานว่าเซิร์กเซ่เนี่ยไม่อยากจะย้ายออกจากแมนยูครับเขาเนี่ยรักสโมสรและต้องการจะพิสูจน์ตัวเอง แต่ถ้าทีมตัดสินใจปล่อยตัวก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับนอกจากยูเวนตุสนะครับเซิร์กเซ่ยังมีข้อเสนอจากหลายทีมครับทั้งนาโปลีอินเตอร์มิลานและก็เอซีมิลานอีกด้วย รวมถึงบางสโมสรในพรีเมียร์ลีกครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากนักเตะแล้วก็ตัวแทนของเซิร์กเซบอกว่าเขาไม่มีความสนใจจะย้ายออกจากแมนยูก็คืออยากจะพิสูจน์ตัวเองในชุดของปีศาจแดงต่อ ส่วนแรดฟอร์ดเนี่ยแน่นอนว่าอนาคตกับแมนยูอาจจะยากแล้วครับก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าอนาคตของทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็เซิร์กเซเนี่ยจะไปที่ไหนอย่างไรรวมถึงตลาดขาเข้า ถ้าแมนยูปล่อยได้เนี่ยจะมีการเสริมใครเข้ามาก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ